สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Command and Conquer Red Alert สาม กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะใน อีเวนต์ เอฟ ที ดับเบิลยู ครั้งที่ แปดสิบสาม นะฮะในรอบ semi-final นะฮะอีกคู่หนึ่งนะฮะ คู่นี้ก็จะเป็นคู่สุดท้ายของอารอบนี้นะครับ ซึ่งเราอยู่กับคุณ สี่เก้าสองห้า นะฮะเป็นโซเวียตสีเขียวนะครับผมที่ฝั่งขวานะฮะ ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาคุณ Frost Froststorm นะฮะ <coughs> ขออภัย Froststorm เป็นโซเวียตสีน้ำเงินที่ฝั่งซ้ายนะฮะ ซึ่งเป็นสีที่เห็นแล้วรู้สึกขัดใจนะฮะ <laughs> อ่ะ อยู่ใน map Infinity Isle นะครับสำหรับตาแรกนี้นะฮะ อ่ะเราก็มาดูกันนะครับว่าคู่นี้จะเป็นอย่างไรนะฮะ ชื่อแบบดูไม่ค่อยคุ้นกันเลยนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวนี่ชื่อ ชื่ออะไรนะ สี่เก้าสองห้านี่ก็เป็นชื่อที่ ผมเคยเจอมาก่อนหน้านี้แล้วนะ เคยเล่าให้ฟังอยู่นะครับ ว่าผมไปเอาเกมประเภททีมของเขามา cast นะฮะ ไปหาดูได้นะฮะใน playlist นั่นแหละ ใน playlist ช่องผมนะอ่า แต่ตรงนี้ ฝั่งสีน้ำเงินก็เข้าบ่อน้ำมันไปแล้วนะ สีเขียวก็เช่นกันนะครับ โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่รู้สึกว่าจะปั๊มทหารออกมาเยอะมากนะ ในขณะที่สีเขียวนี่เน้นไปที่หมีก่อนนะฮะ อ่า แล้วก็ขึ้นโรงรถแล้วด้วยนะฮะ ณ จังหวะนี้ขายโรงทหารทิ้งเลยนะฮะ เอาเงินคืนนะครับ ไม่ใช้แล้วนะฮะ เอาเงินมาป้อนให้กับการก่อสร้าง Oil Refinery นะฮะ โรงถลุงแร่ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินว่าไง โอเค โรงรถก็มาแล้วเช่นกันนะฮะ ตรงนี้มีโรงไฟฟ้าที่สร้างไว้กลางน้ำ ไม่ใช่กลางน้ำ เขาเรียกว่าริม ริมหาดนะฮะ อ่า เพื่อที่จะต่อฐานออกมาเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็จะได้ต่อมาเป็น อ่า โรงเก็บแร่ตรงนี้เลยนะฮะ ฝั่งโซเวียตนี่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ <coughs> ขยายพื้นที่ก่อสร้างได้เหมือนภาคสองเลยนะ อ่า ก็คือ สร้างสิ่งก่อสร้างแล้วมันก็จะขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ แต่ว่าพันธมิตรกับญี่ปุ่นนี่จะไม่เหมือนกันนะ อ่า ตามที่เคยเล่าให้ฟังนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินเนี่ย โอ้ มีทั้ง Seagull มีทั้ง Terror Drone เลยนะฮะ เอ๊ะ แต่ว่า Terror Drone สร้างมาแล้วมันจะได้ใช้ประโยชน์อะไรไหมครับ อ๋อ น่าจะมาทำ stun Seagull นะ เอาฝั่งสีเขียวก็มีเช่นกันนะฮะ โอ้โห ค่อยๆคืบคลานมาอย่างช้าๆนะ โอ้โห แมงมุมเดินช้าๆนี่ นานๆที่จะได้เห็นภาพนี้นะ ปกติแมงมุมมันวิ่งเร็วมากนะฮะ ดูแอนิเมชันไม่ทันเลยนะ อืม แล้วตรงนี้ เอ้า ยังไงครับเนี่ย Seagull สีเขียว เอาโดดลงมาตรงนี้แล้วนะ สีน้ำเงิน เปิดเกราะเลยครับผม เรียบร้อยฮะ ลด damage นะฮะ โอเค ตรงนี้สีน้ำเงินต้องส่งแมงมุมมา stun ไว้ณจุดนี้นะฮะ แล้วยังไงครับ รถถัง Hammer มาแล้วนะครับ จากฝั่งสีน้ำเงินนะฮะ และตรงนี้ เอ็ม ซี วี ก็พับเก็บแล้วด้วย น่าจะขึ้นไปด้านบนนั่นแหละ โอเค ตรงนี้ โอ้โห อย่างดุเดือดนะครับ Hammer เข้ามาต้องมาช่วยเคลียร์นะฮะ แล้วก็ตูมเรียบร้อยครับผม รู้สึกว่าโดดลงมาเนี่ยไม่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 ค่อยจะได้ประโยชน์สักเท่าไหร่ แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงิน เอ้า เอ็ม ซี วี โดนแมงมุมเรียบร้อยครับผม จี จี ครับ เอ็ม ซี วี กลางไม่ได้นะฮะ ไม่มีอะไรมาเคลียร์ด้วยนะครับ นอกจากทำลายทิ้งนะฮะ โอ้โห คุณต้องสร้าง Crusher Crane นะครับ เพื่อเอาหุ่น อ่า ไอหุ่นซ่อมแซมมา มาเคลียร์แมงมุมนะฮะ อืม แต่ว่า แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะแตกไป แต่ว่าโรงรถเขาก็สร้างได้นะ เพราะว่ามันเป็น unit tier หนึ่งอยู่แล้วนะ ไม่ต้องมีการปลดล็อกนะครับ แต่ว่าตอนนี้โดน stun เรียบร้อยครับผม โอ้โดนทุกสิ่งทุกอย่างกำลัง snipe เข้าไปเลยนะ มี Flak Trooper ด้วยนะครับ ทหารเกณฑ์นี่ก็สลับไปใช้ระเบิดขวดยิงอัดเข้าไปทุย ยิงอัดเข้าไปเลยนะฮะ โอ้ ดินพันกันจนได้ ตรงนี้ยังไงก็แตกนะฮะ โอ้โห เพราะว่าข้างในนี้ก็มีแมงมุมนะครับ ค่อยๆรื้อถอนชิ้นส่วนอะไรทีละชิ้นทีละชิ้น <laughs> แล้วก็ ตุ้ม เอายังนะฮะยัง เรียบร้อยครับผมแมงมุมออกมาแล้ว อือหือ แตกไปเรียบร้อย โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีเขียวนี่จะเสียเปรียบทางด้านจำนวนนะฮะ อ้าว แล้วซิกเกิลสีน้ำเงินมายังไงครับเนี่ย ตรงนี้โอเค บริเวณบนนี้ก็ปะทะกันอย่างสนุกสนานเลยนะฮะ นี่ อือหือ Flak Trooper ยิงอัดเข้าไปที่ Hammer ไม่ใช่สิ ยิงอัดเข้าไปที่ทหารเรียบร้อยครับ Hammer เข้ามาเหยียบ โอ้โห ตรงนี้สลับไปใช้ระเบิดมือเลยนะฮะ อือหือ damage มันจะเยอะกว่าใช้ปืนยิงนะฮะ อืม แต่ว่าข้อเสียนี่แหละ คือมันเป็น unit melee นะฮะ อ่าส่วนตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเขียวก็โอ้โห พยายามที่จะยันไว้ให้ได้นะฮะ แมงมุมเข้ามาแล้วยังไงครับ แมงมุมมันไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วฮะ แมงมุม โอ้โห ตัน แค่นี้นะครับ อือหือ แล้วประเด็นคือ Terror Drone มันทำ damage ให้กันเองไม่ได้ด้วยนะ อ่า เหมือนภาคสองไปเลยครับ ตอนนี้ฝั่งสีเขียวส่งเข้าไปเรียบร้อยครับ สองคันเลยนะฮะ แตกแน่นอนครับ ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินสร้าง เอ็ม ซี วี หรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ ไม่แน่ใจ ไม่ทราบเหมือนกันฮะ เอ็ม ซี วี คิดว่าน่าจะยังไม่สร้างนะ เพราะว่าตอนนี้ต้องปั๊มพวก unit ต่อสู้อย่าง Hammer ออกมาก่อนนะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวเนี่ย อ้าว เหลืออะไรครับเนี่ย โอ้โห Super Reactor อยู่นี่ unit ต่อสู้แทบไม่มีเลยนะ เห็นแต่แมงมุมนะครับผม อือหือ โอเค ตรงนี้ว่าไงครับ Flak Trooper สลับไปใช้ระเบิดโยนเข้าไปเลยครับ โอ้โห แล้ว damage เยอะมากนะฮะ แล้วก็ตูมไปในที่สุดนะฮะ โอ้โห อย่างเดือดเลยนะฮะ อย่างเดือด เอาตรงนี้มี Hammer ไหลมาอีกคันนึง ไม่สู้นะครับ วิ่งกลับก่อนนะฮะ จังหวะนี้ โอ้โห ยังไงครับเนี่ย เกมพลิกไปพลิกมานะฮะ สุดยอดเลยครับ อ่า แต่ก็ยังถือว่าดีนะที่ฝั่งสีเขียวกันบ้านไม่ได้นะฮะ ถ้าเป็นผมเนี่ยคือผมกดยอมแพ้ไปแล้วนะฮะ เจอบุกหนักขนาดนั้นนะฮะเมื่อกี้ แต่เขายังสู้ต่อไง เออ แล้วตรงนี้วาง sentry กันไว้ด้วย อือหือ ป้อมปืนกลนะเนี่ย Anti Infantry Base Defense นะฮะ ว่าไงครับ สีน้ำเงิน ไม่เข้านะฮะ ถอยออกก่อน ตอนนี้มาสั่งสมกำลังไว้ก่อนนะฮะ อ่า ส่วนฝั่งสีเขียวตอนนี้ก็โอ้ ขยายโรงเก็บแร่ลงน้ำแล้วเรียบร้อยนะ ตรงนี้แมงมุมก็ยิงกระแสไฟฟ้าทำ stun ซึ่งกันและกันเองนะเนี่ย ว้าว อุ้ย ตรงนี้ติดสองบั้งด้วย อี เอส เค โอเค ตรงนี้ เอ้า อะไรแตก ดาวเทียมนี่นะ โอเค ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนะ พยายามที่จะเอา Hammer มาเปิดลำแสงดูดนะ ดูด sentry gun ไปได้แหว่งแหว่งไปนิดหน่อยนะฮะ อ่า Flak Trooper เข้าไปก็ยังเข้าไม่ได้ด้วยนะ แล้วฝั่งสีเขียวเขาจะเล่นยังไงต่อครับเนี่ย สร้างอะไรเพิ่มเติมได้ไหม รู้สึกว่า production ของฝั่งสีเขียวนี้น่าจะโอเคกำลังมานะเพิ่งจะมา ตรงนี้ Seagull มาแล้วนะครับ โอ้โห เจอ Flak Trooper เข้าไปสามคน ทหารเกณฑ์อีกหนึ่งว่าไงฮะ โรงทหารเสร็จเรียบร้อย Tesla Coil โอ้โห เอาเลยนะฮะ ต้องจังหวะ เอ่อทุยจังหวะนี้ต้อง Tesla Coil นะฮะ Sentry Gun นี่น่าจะไม่ไหวนะครับ แล้วตรงนี้ไว้ครับ อือหือ Flak Trooper แตกเรียบร้อยครับ อู้ Tesla Trooper ออกมาแล้วฮะห่วยโดยทุยหน่วยต่อต้านภาคพื้นกำลังสูง ประมาณนั้นแหละ แต่ตรงนี้สีเขียวโดน Hammer ยิงอยู่นะเนี่ย รถเก็บแร่ ผมว่าแตกอ่ะเอาไม่แตกนะฮะ Tesla Coil เสร็จแล้ว แล้วยังไงครับ ยิงได้ไหม เสร็จได้ยัง เสร็จแล้วแต่ไม่ทันนะครับ ออกนอกระยะได้พอดี โอ้โห อย่างนี้ฝั่งสีเขียวต้องวิ่งตามเลยนะฮะ แต่มันจะทันไหมล่ะครับ Tesla Trooper อือหือ ถ้า Tesla Trooper เข้าไปประชิดได้นี่คือจบเลยนะฮะ Hammer เนี่ย ใช้ skill นี้เลยนะ อี เอ็ม อี เอ็ม Disruptors นะฮะ อืมก็คือ stun unit ยานยานยนต์ทั้งหมดนะฮะ แต่มันระยะมันแค่มาประมาณเท่านี้เองอะนะฮะเอาแล้วตรงนี้อะไรเนี่ยโอ้แมงมุมมารื้อถอนรถเก็บแร่เอาแตกไปแล้ว โอ้โหติดดาวด้วย อันตรายยิ่งกว่าเดิมนะฮะจังหวะนี้ โอ้โหตานี้สู้กันแบบสุดๆเลยนะฮะ สู้ยิบตาไม่มีใครยอมแพ้เลยครับไทยตัวทุย Tesla Coil ยิง Hammer แตกไปหนึ่งนะฮะ ยิงไปอีกก็จะแตกอีกไหมฮะ แล้วก็ตูมแตกอีกนะครับโอ้โหต้องยิงสองทีนะฮะ เอาคันนี้มาอีกนะฮะ โดนเข้าไปทีหนึ่งเลือดแดงเคลื่อนที่ช้า แล้วก็บึ้มเรียบร้อยครับผมว่าไงครับ Seagull Seagull เข้ามาเนี่ยผมว่าน่าจะแตกนะฮะ โอเคต้องโดดหนีก่อน <laughs> ส่วนตรงนี้นะฮะ Hammer ยังอยู่นะครับ โอ้โห เอ้ยเทสลาอ๋อ Tesla Trooper มันโดนเอ่อแมงมุม stun ได้นะ เพราะว่ามันถือว่าเป็น unit เอ่อที่มีส่วนประกอบของโลหะเยอะอยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเรียกไงดี Biomechanical นะฮะชีวจักรกลประมาณนั่นแหละ แล้ว Hammer มันยิงอะไรเนี่ย แตกเลยครับ สีน้ำเงินคุณทำอะไรครับเนี่ยหรือว่าต้องมา อ๋อ ต้องมาไมโครแถวนี้ก่อนนะ โอเค โอเคอ๋อแล้วก็อีกอย่างนี้เผื่อใครไม่รู้นะฮะ Tesla Trooper เนี่ยสามารถถูกไอ้แม่เหล็กของโซเวียตดูดได้นะ เนี่ยเนี่ยไอ้ไหนวะ Magnetic Satellite เนี่ย อันเนี้ย ดูด Tesla Trooper ได้นะฮะ อือหือแล้วตอนนี้ฝั่งอันนี้สีอะไร สีเขียว สนามบินมาแล้ว เอ้า สีน้ำเงินถึงกับต้องกดยอมแพ้เลยนะฮะ โอ้โห เจอ Twin Blade เข้าไปสู้ไม่ไหวแน่นอนครับผมจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ โอ้ สนามบินอยู่ด้านบนนี้นี่เองนะฮะ อืม ชนะไปด้วยเวลาประมาณเกือบจะเก้านาทีนะฮะ หรือเก้านาทีก็ไม่รู้ <laughs> อ่ะ สิ่งก่อสร้างนะฮะ ทรัพยากรก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอ้โห ไขว้กันไปไขว้กันมา ผมว่าตาแรกนี้เดือดดีนะฮะ ผมชอบนะ อืม โอเคครับ ชัยชนะในตาแรกนี้ก็ได้ตกเป็นของคุณ สี่เก้าสองห้า ฝั่งสีเขียวนะฮะ อ่ะ ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับ อ่ะ มาต่อกันในตาที่สองนะฮะ อยู่ใน map Fire Island นะครับผม คราวนี้คุณอะไรวะเนี่ย สี่เก้าสองห้า ลืมชื่อเขาตลอดเลยนะฮะ ตั้งชื่อได้เท่มากเลยนะฮะ เล่นเป็นโซเวียตสีเขียวที่ฝั่งซ้ายล่างนะฮะ ส่วน Frost Storm นี่ก็อยู่ฝั่งขวาบนนะฮะ เป็นโซเวียตสีน้ำเงินเช่นเดิมนะครับผม โอเค ตาที่แล้วก็พ่ายแพ้ไปนะ ก็มาดูกันนะครับว่าตานี้จะเป็นอย่างไรนะ คุณ Frost Storm Frost Storm เออ ออกเสียงให้ถูกนะฮะ ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่ Storm นะฮะ ต้องออกเสียงว่า Storm นะฮะ คำนี้เนี่ยรู้สึกว่าคนไทยยุคใหม่ๆนี้จะออกเสียงผิดกันนะ อ่า โอเค ช่างมันนะครับ เรื่องนั้นรู้แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียว สีน้ำเงิน โอ้โห หมีเยอะมาก โอเค แล้วทางนี้ว่าไงครับ ก็เยอะเช่นกันฮะ สงครามหมี จริงๆหมีนี่คือเขาตั้งใจสร้างมาเพื่อสเกลนะฮะ แต่พอสร้างออกมาแล้วก็ ต้องมาสู้กับฝั่งตรงข้ามมันก็เลยต้องบัมออกมาเยอะๆหน่อยนะ แล้วอย่างคือมันก็ดีด้วยนะใน อ่า ในช่วงแรกของเกม เพราะว่าเขาจะมีแค่โรงทหารไง แล้วที่สำคัญคือเอามา deny ตัว engineer เรียบร้อยครับ แตกครับ จังหวะนี้ อื้อหือ โอ้โห ติดบั้งกันเลยนะ แตกครับ โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินยึดบ่อน้ำมันได้แล้วในที่สุดนะฮะ ตรงนี้ว่าไงครับ หมีของสีน้ำเงินยังเยอะอยู่นะ คำรามไปทีเดียว สตันสามนะฮะ แตกทั้งฝูง โอ้โห แล้วมีขึ้นมาอีก อือหือ สงครามหมี โอ้โห แล้วโดนไปอีกนะ ทหารเกณฑ์สองคนนี้เรียบร้อยครับ ปืนหล่นตายนะฮะ ส่วนในบ้านนี้ โรงเก็บแร่แห่งที่สองเพิ่งจะมานะฮะ โรงรถมาแล้วว่าไงครับ จังหวะนี้ต้องแมงมุมแล้วครับ โดดใส่เลยครับ แล้วแมงมุมนี่มัน damage ไม่ใช่ damage เอ่อ speed มันเยอะกว่าหมีด้วยนะฮะ เนี่ย โดดใส่เรียบร้อยครับ ไม่มีเอฟเฟกต์เลือดแตกกระจุยกระจายด้วยนะฮะเนี่ย รู้ตัวว่าโดดใส่ปุ๊บนี่นอนเลยนะ ลงน้ำแล้วยังไงครับ แมงมุมมันว่ายน้ำได้นะฮะในภาคนี้ เรียบร้อยครับ อือหือ โอ้โห มันไม่มี มันไม่มีเสียงหมี เออ ไม่มีด้วยนะ เสียงตอนมันตายอ่ะ เอ๊ะ หรือมีอยู่ เออ บางทีก็มี บางทีก็ไม่มี ตรงนี้ว่าไงครับ แมงมุมอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้ฝั่งสีเขียวมีแมงมุมกี่ตัวแล้วครับเนี่ย เห็นอยู่สองนะฮะ สีน้ำเงินเล่นหมีไม่ได้แล้วครับ จังหวะนี้นี่ต้องใช้ทหารแล้วนะฮะ ทหารเกณฑ์มายิงอัดเข้าไป แล้วตรงนี้ก็มีแมงมุมของฝั่งสีน้ำเงินไหลมาอีกนะฮะ โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีเขียวนี่จะเสียเปรียบทางด้านจำนวนนะฮะ ณ ณ จังหวะนี้นะครับ ตรงนี้อะไรเอ่ย sentry กัน เพิ่งจะผุดขึ้นมานะฮะ โอ้โห แล้วว่ายังไงอะ Reactor โอ้ สีเขียวตังหมดครับ เรียบร้อยครับ จี จี ฮะ ตังหมดอยู่นี่ต่อสู้ก็ไม่มีครับ ฝั่งสีน้ำเงินนี่เข้ามาอย่าง อย่างเยอะเลยนะฮะ ล้นหลามเลยฮะ จังหวะนี้ แพ้แน่นอนครับ ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายนะฮะ โอ้โห แล้วจะขึ้น tier สองแล้วด้วยเนี่ย super reactor มาแล้วนะ อื้อหือ จังหวะนี้เอาไว้ไงครับ ต่างฝ่ายต่างช็อตซึ่งกันและกันฮะ แล้วก็ระเบิดตู้มไปแล้วนะฮะ แมงมุม อื้อหือ ตามไปเรียบร้อยครับ จี จี ฮะ ชัดเจนครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเดายากเลยนะครับว่าใครแพ้นะฮะ ฝั่งสีเขียวแพ้แน่นอนครับ สรุป Frost Storm ก็ได้ไปหนึ่งแต้มนะฮะ ตอนนี้สัตว์ทุยเรียนพันกันขออภัย ตอนนี้คะแนนเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วนะฮะ สิ่งก่อสร้างอย่างนี้มาอย่างนี้ทรัพยากรสีน้ำเงินนี่นำโด่งแน่นอนนะฮะ ยึดบ่อน้ำมันได้ด้วยนะฮะ สีเขียวนี่ยึดไม่ได้สักบ่อเลยนะฮะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะฮะ โอเคไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะครับ อ่ะตาที่สามนะฮะ อยู่ใน map Snow Plow นะฮะ คุณสี่เก้าสองห้านะครับ ก็อยู่ฝั่งบนนะฮะ ส่วน Frost Storm อยู่ฝั่งล่างนะครับผม อ่า เป็น map ที่ถือว่าค่อนข้างจะสว่างนะฮะ จริงๆก็ มันไม่ค่อนข้างสว่างหรอกครับ มันสว่างมากเลยนะ เพราะว่าเป็น map หิมะนะฮะ ใครที่กลัวจะเสียสายตานะฮะ ก็สามารถที่จะหรี่แสงลงได้นะฮะ นี่เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับผม <laughs> อ่ะ โอเค ตอนนี้คะแนนเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะฮะ อย่างที่บอกไป ก็มาดูกันนะว่าตานี้ใครจะชนะ ถ้าชนะนี่ก็ได้คะแนนขึ้นนำไปเป็น สองหนึ่ง เลยนะฮะ ซึ่งรอบนี้เขาแข่งกัน best of five นะฮะ คะแนน คะแนน ทุย คะแนนดีที่สุดจากทั้งหมด ห้ารอบนะฮะ ก็คือได้สามแต้มก่อนชนะนะครับผม ใครได้สามแต้มก่อนก็คือเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เลยนะฮะ โอเค ตรงนี้ฝั่งสีเขียวส่ง Engineer มา เฮ้ย มาเดียวๆอย่างงี้ไม่ได้นะฮะ ต้องส่งหมีเข้ามาเรียบร้อยครับ โอ้โห จังหวะใช้ skill ไม่ดีเลยนะ จังหวะเมื่อกี้ เอาเรียบร้อยครับ เข้าไปตบได้ไหม ได้อยู่นะฮะ แล้วตรงนี้ อืม โดนไปอีก โอเค Engineer ตายครับแน่นอน โดนก่อนคนแรกเลยนะ โอเค สลับกันเรียบร้อยครับผม โอ้โห ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือเดือดเลยนะฮะ จริงๆเกมนี้เนี่ยมัน เอ้ย ไม่ใช่ map map นี้เนี่ยมันเล่นง่ายมากเลยนะฮะ ถ้าเจอแบบผู้เล่นที่แบบพอเป็นการเป็นงานนี่คือคุณส่งหมีหรือส่งหมาเข้ามาดักรอก่อนเลยก็ได้นะ ถ้าเป็นฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องใช้ Imperial Warrior นะ ชักดาบออกมานะ ไล่ฟันประมาณนั้นแหละ เอามาดักทางนี้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เขาเข้าบ่อน้ำมันบ่อนี้ได้ หรือไม่ก็มาทางนี้นะฮะ จะได้มากันฝั่งนี้อะไรประมาณนี้แหละฮะ บริเวณตรงกลางเนี่ยยังไม่ต้องเล่นเยอะก็ได้นะ นั่นแหละครับ อย่างที่ฝั่งสีน้ำเงินเขาทำนะ สามารถตบ Engineer แตกได้นะเมื่อกี้ แล้วก็มาอีกแล้วครับผม อือหือ เอาเรียบร้อยครับ โอ้โห ฝั่งสีเขียวต้องแก้ทางโดยการสร้างแมงมุมออกมานะฮะ เหมือนตาที่แล้วเลยนะฮะ แต่ว่าตานี้เขาจะชนะหรือเปล่า เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะฮะ แล้วก็วิ่งมาถึงแล้วนะฮะ อย่างนี้เลย ยังไงครับ มีมาอีกตัวหนึ่งนะฮะ โอเค อย่างน้อยฝั่งสีเขียวก็ยึดบ่อน้ำมันได้นะ ดูทรงแล้ว เพราะตอนนี้สีน้ำเงินไม่เหลืออะไรที่จะมาทำ damage แล้วนะ <laughs> แมงมุมนี้ก็ไม่น่าจะ เอ่อ น่าจะวิ่งไปไม่ทันนะ เอ๊ะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าหากว่ากดสร้างบังเกอร์ไว้ด้วยเนี่ยจะดีมากเลยนะ Battle Bunker โอเค เข้าไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ สลับไปเป็นธงโซเวียตสีเขียวนะ นี่ธงโซเวียตสีน้ำเงินนะ ขัดใจนะ ขัดใจ โซเวียตมันไม่ควรจะเป็นสีน้ำเงิน มันควรที่จะเป็นสีแดงมากกว่านะ <laughs> อ่ะ มาดูกันนะครับ ฝั่งสีเขียวตอนนี้ว่ายังไงฮะ ขึ้น tier สองไหม ยังไม่ขึ้นนะ แต่ว่าขยายโรงเก็บแร่มาณจุดนี้นะครับ ใช้วิธีการต่อฐานเอานะฮะ ต่อแล้วก็ขายทิ้งด้วยนะ โอเค super reactor อ่ากำลังมานะ จากฝั่งสีเขียวนะครับ ฝั่งสีน้ำเงินว่าไง สีน้ำเงิน ก็เพิ่งจะกดมานะฮะ อ่า ค่อยๆงอกขึ้นมานะครับ tier สอง รถถัง Hammer มาแน่นอนนะครับ จังหวะนี้ แล้วยังไงต่อครับ ตอนนี้น่าจะไม่มีอะไรนอกจาก Sickle ส่งไปก่อนนะฮะ โดน stun โดนระเบิดขวดเข้าไปด้วย หมีวิ่งเข้ามาคำรามเรียบร้อยครับ แล้วก็โดน Sickle ยิงตายนะฮะ โอเค อยู่บนน้ำนี่ก็มี Terror Drone ของฝั่งสีน้ำเงินอีกตัวหนึ่งโอ้ Sickle โดนมายิงแตกเรียบร้อย แต่ Sickle ก็ตามไปนะ Sickle สีเขียวนะฮะ โอเค ฝั่งสีน้ำเงินว่าไงฮะ บุกเลยไหมครับ ยกพลขึ้นบกแล้วนะ ตรงนี้มี Hammer ออกมาแล้วนะ อือหือ แล้วคุณจะเข้าเอา Hammer ไปประชิดทำไมครับ โอ้ย เกือบนะฮะ ยังดีนะครับ ที่เขายังไม่เข้านะฮะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินนี่โดนแมงมุมเข้าไปแล้วนะฮะ คันหนึ่ง ตัวหนึ่งนะ แตกเรียบร้อยครับ เอาตัวนี้โดนยิงบึ้มไปแล้ว ส่วนตรงนี้ดูนะครับ ดูดูคุณไม่ควรยิง คุณควรดูดครับผม อุ้ย จะได้ปืนกลมาใช้นะ เสียดายเลยนะ อือหือ จังหวะนี้ว่ายังไงฮะ ฝั่งสีเขียว กันบ้านได้อยู่นะ ก็ดีนะครับ จังหวะนี้สีเขียวส่ง Hammer วิ่งออกไปนะครับ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินมี Hammer หรือยัง ยังไม่มี แต่ว่า อู้ เปิด tech ไปสนามบินนะ แสดงว่าเขาจะเล่น เขาจะสร้าง เอ่อ มันชื่ออะไรนะ Twin Blade นะฮะ ดูทรงแล้ว มิคงยังไม่เล่นนะฮะ เน้นไปที่ Twin Blade ก่อนนะ ตรงนี้เจอแมงมุม อุ้ย เกือบเข้าได้ครับ โดน stun พอดีเลย <laughs> แล้วก็บึมไปนะ เข้าประชิดไม่ได้นะครับ อืม จริงๆ unit ที่โดน เอ่อ skill stun ของตัว Terror Drone เนี่ย สามารถโจมตีได้นะ ถ้ามันเป็น unit ยิงนะ อ่า แต่ประเด็นคือมันเคลื่อนที่ไม่ได้แค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าเจอ เอ่อ skill ช็อต ไอของ Tesla Trooper นี่ก็คือทำอะไรไม่ได้เลยครับ ตกเป็นเป้านิ่งเลย เคลื่อนที่ไม่ได้ โจมตีไม่ได้ ใช้ความสามารถไม่ได้เลย นะ แต่คิดว่าตานี้เขาไม่น่าจะเล่นหรอกฮะ โอเค เอ็ม ซี วี อยู่นี่นี่เองนะฮะ พับมากลางตรงนี้นะฮะ ทำการขยายฐานนะครับ โรงเก็บแร่มาแน่นอนนะฮะ นี่ไง โอ้โห แล้วต้นไม้ก็หายไปอย่างลึกลับเลยนะครับ ปกติมันจะต้องแบบถูก อ่า เหมือนถูกโค่นล้มนะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีเขียวเข้ามาแล้วฮะ เจอ Twin Blade ของ ฝั่งสีน้ำเงินฮะ ต้องถอยก่อนนะครับ Twin Blade นี้เจอไปขนาดนี้สู้ไม่ไหวแน่นอนฮะ สองลำเลยนะครับผม โอ้โห Bullfrog ต้องมาแล้วนะฮะ จังหวะนี้มาเรียง นั่นไงมาแล้วนะฮะ Bullfrog Flak Cannon ตามมาด้วยหรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่รู้แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินปล่อย Twin Blade ให้โดน damage อย่างนี้เลยฮะ โอเค ไม่ร่วง แต่ก็เกือบนะครับ นิดเดียวจริงๆนะฮะ โอ้โห คุณดูเลือดสิ อือหือ อย่างเดือดเลยฮะ อ่าแล้วฝั่งสีน้ำเงินมีอีกคัน เออไม่ใช่อีก อีกคันอีกลำหนึ่งโอ้ น่าจะเอา Twin Blade มาปล่อยแมงมุมนะฮะเนี่ย เรียบร้อยครับ ลักษณะนี้ ไม่มี Crusher Crane ด้วยนะฮะ ต้องคงต้องทำลายทิ้งแล้วครับ โอ้โห แล้วก็ เอาเมื่อกี้เห็นมหาราชอ๋อ โดน Bullfrog ไล่ออกไปนะ โอเค รอดตัวไปนะครับ แตกบึ้มเรียบร้อยยังไงฮะ ยิงยิงบึ้ม โอเค ดีอยู่นะฮะ แมงมุมมันวิ่งมาไม่ทันนะ ถ้าวิ่งเข้าทันนี่ก็ เสร็จนะครับซิเกิล อืม เอาจริงๆแมงมุมนี่มันเป็น unit ที่เปราะบางมากเลยนะ คือมัน โดนโดน damage ได้ดีมากเลยอะ หมายถึงว่าโดน damage ได้เยอะนะ มันมันเหมือนว่าจะเป็น unit ทหาร แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ มันเป็น unit อ่ายานยนต์ที่เลือดน้อยนะ เอาง่ายคืออาวุธต่อต้านทหารราบหรือต่อต้านยานเกราะเนี่ยยิงเข้าแมงมุมเนี่ยเข้าเยอะมากนะ นั่นแหละครับ แต่ว่าถ้าเป็นทหารเนี่ยถ้าโดนแบบปืนใหญ่อย่างปืนใหญ่รถถัง Hammer ยิงเนี่ยกว่ามันจะตายนะ มันต้องใช้เวลานะครับ แต่ว่า Hammer เนี่ยยิงเทอร์โดนแป๊บเดียวแตกนะ ประมาณนี้ว้าว แล้วตอนนี้สีเขียวต่อ Crusher Crane มาด้านหน้าฐานนะฮะ เอาแบบนี้เลยนะครับผมอ่าก็ดีนะจะได้ซ่อมจะได้เคลียร์แมงมุมด้วยนะเล่นสู้กับโซเวียตด้วยกันเนี่ยผมว่ามันจำเป็นอยู่นะฮะ วิธีเคลียร์แมงมุมนะแต่ตอนนี้ตังหมดนะสีเขียว อืม วางแผนแบบ ค่อนข้างสิ้นเปลือง อ๋อรถเก็บแร่แตกใช่ใช่ใช่ผมลืมไปเขาต้องสร้างใหม่เนาะ โอเคแต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีเขียวมีหนึ่งสองสามสี่ มีโรงเก็บแร่ทั้งหมดสี่โรงแล้วนะฮะ แล้วยังไงล่ะครับจังหวะนี้ ในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินก็มีหนึ่งสองสามแค่สามโรงนะ โอเคโรงที่สี่ยังไม่มานะ แต่ว่าเขาสร้าง Twin Blade ออกมาแล้วบินไปบินมานะฮะฝั่งสีเขียวก็สร้างสนามบินด้วยนะฮะแก้ทางด้วยเครื่องบินมิกนะฮะ อ่า ตรงนี้ว่าไงครับฝั่งสีน้ำเงินบุกขึ้นมาบนนี้ด้วย Hammer และ Twin Blade นะครับโอ้โห ยิงเข้าไปที่รถเก็บแร่เปิดเกราะเลยนะฮะเรียบร้อยครับเครื่องบินมิกบินตามเลยครับ Twin Blade ชะตาขาดแน่นอนฮะจังหวะนี้หนียังไงก็หนีไม่พ้นนะฮะ บึ้มแล้วเรียบร้อยตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็สร้าง Bullfrog ขึ้นมาบ้างนะฮะ Twin Blade มาอีกแล้วสีโอ้โหอย่างเดือดเลยฮะจังหวะนี้ ยังไงฮะฝั่งสีน้ำเงินไม่รอดแน่นอนครับจังหวะนี้อุ้ย Hammer สีเขียวมาดูด Bullfrog เอาแตกนะครับดูดไม่ทันนะฮะ บึ้มไปแล้วแล้วก็โดนแมงมุมเข้าไปอีกนะฮะคันนี้ดูดคืนเลยครับ อืม Bullfrog แตกเรียบร้อยโอเค ก็แตกตามกันไปนะฮะ ตรงนี้มี Bullfrog ลอยลำอยู่นะครับ บึ้มลงน้ำนะฮะ Twin Blade โอ้โห โอเค กลับมาเติม เติมได้แค่ เอ่อ ไม่ใช่เชื้อเพลิง มัน มันคืออะไรนะ เติมกระสุนนะฮะ อ่า แต่ว่าซ่อมไม่ได้นะ ถ้าจะซ่อมต้องมาเข้าระยะของ Crusher Crane นะครับผม แล้วตรงนี้ว่าไงฮะ Twin Blade ฝั่งสีเขียว โอ้โห ส่งมาทำลายบ่อน้ำมันเลยนะครับ ไม่ยึดนะฮะ ทำลายทิ้งเลยครับ จังหวะนี้ไม่อยากเสียตังค์ Engineer นะฮะ สร้าง Engineer ก็เสียตังค์ห้าร้อยนะ อ่า โอเค เอามีสลับ โอเค ตั้งขบวนทัพใหม่นะฮะ ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับผม Amazing มากเลยนะ ซ่อมแบบทั้งๆที่ยังลอยลำอยู่นะ ในชีวิตจริงนี่เขาทำอะไรอย่างนี้ได้ไหม ผมไม่ทราบนะฮะ แต่ก็ไม่เคยเห็นที่ไหนเขาทำนะ เอ้ย เดี๋ยวฝั่งสีน้ำเงินว่าไงจะมาส่ง Twin Blade เออไม่ใช่ส่งเอ่อ Hammer นะฮะ โอ้โห แตกเลยครับ แตกยกลำนะฮะ ทั้งคอปเตอร์ทั้งรถถังนะ แตกกลางอากาศเลยครับ จ้าเอ๋พอดีนะครับ เรียบร้อยครับผม โอ้ แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ไปแล้วนะฮะ อื้อหือกะจะเล่น Twin Blade นะฮะ แต่ว่าเจอเขาออกเครื่องบินมิกมานะฮะ ไม่ไหวนะครับ โอ้โห จังหวะนี้คุณสี่เก้าสองห้าฝั่งสีเขียวก็ได้คะแนนขึ้นนำไปเป็นสองต่อหนึ่งนะฮะ ว้าว โอเคครับ สิ่งก่อสร้างก็แบบนี้นะฮะ ทรัพยากรอันนี้สำคัญนะ ฝั่งสีเขียวนี่นำมาตลอด แล้วรู้สึกว่าน่าจะไปจบกันที่ท้ายเกมพอดีเลยนะ โอเคครับ ไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะฮะ อ่ะ มาต่อกันในตาที่สี่นะครับผม อยู่ใน map Kambana Republic นะฮะ คุณสี่เก้าสองห้าอยู่ฝั่งขวานะฮะ ส่วน Froststorm อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็ยังคงเป็นโซเวียตเช่นกันเหมือนเดิมนะฮะ แมตช์นี้ก็จะเป็นแมตช์โซเวียต Mirror Match นะฮะ น่าจะทั้งคลิปเลยนะฮะ อ่า โอเค โซเวียตเจอโซเวียตด้วยกัน Mirror Match คืออะไร อันนี้บอกไว้เผื่อคนที่ไม่เคยได้ยินคำนี้นะฮะ หรือว่ามือใหม่สำหรับเกม rts นะฮะ อืม จริงๆมันก็เป็นคำที่สามารถใช้กับเกมแนวอื่นก็ได้นะ Mirror Match คืออะไร คือแมตช์ที่ทั้งสองฝ่ายหรือมากกว่าสองฝ่ายนะฮะ เล่นเป็น เอ่อ ยังไง เล่นเป็นฝ่ายเดียวกัน ไม่ใช่ เอาใหม่สิ <laughs> คือผู้เล่นสองคนหรือมากกว่าสองคนนะ เล่นเป็นฝ่ายเดียวกัน หรือเป็นเผ่าเดียวกันนะ ในกรณีของ Red Alert สาม ในคลิปนี้ก็คือเป็นโซเวียตเจอกันเองนะ ก็คือโซเวียตชนกับโซเวียต โซเวียตชนกับโซเวียตก็ ก็คือ Mirror Match นะ Mirror ก็คือกระจกนะ ก็เหมือนกับว่าเราส่องกระจกไง มันก็เป็นภาพสะท้อนซึ่งกันและกันนั่นแหละ นะฮะ โอเค แต่ว่าตอนนี้ในฝั่งสีน้ำเงิน โอ้โห ปั๊มหมีออกมาสีเขียวนี่ เดาทางออกได้ง่ายๆเลยนะฮะ ว่าเขาจะเล่นอะไรนะฮะ ก็เลยออกแมงมุมนะฮะ รีบเร่งสร้างแมงมุมเออทุย สร้างแมงมุมออกมาตามด้วย Sickle นะ ไม่มีโรงทหารด้วยนะ แสดงว่าเขาไม่ยึดบ่อน้ำมัน เป็นไปได้ว่าเขาจะเล่นเกมเร็วนะ ในตานี้นะฮะ สำหรับฝั่งสีเขียวนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ไปครับ โดดเข้าไปโดนรุมยิงนะเนี่ย เข้าตึกก่อนเลยครับ เข้าบ้านเรียบร้อยครับ ไหลมาอีกหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วด้านล่างนี้มีแมงมุมว่ายน้ำมาหนึ่งตัว ตามด้วยสติงเรย์ โอ้โห เล่นท่าเรือเลยนะเนี่ย แล้ว เอ็ม ซี วี ขายทิ้ง เอา Engineer ไปยึดบ่อน้ำมันแน่นอนฮะ ดูทรงแล้ว ในขณะที่กองทัพกำลังมั่วๆกันอยู่ตรงนี้นะ ก็จะส่ง Engineer วิ่งขึ้นไป ส่วนตรงนี้ฝั่งซิมก็ ส่งขึ้นไปด้วยเช่นกันนะฮะ ตรงนี้ไว้ฮะ Seagull เข้ามาแล้ว โดดเข้าไปดึงนะฮะ เข้าไปในรั้ว ยิงรถเก็บแร่อย่างสบายใจ อู้ สองคันเลยนะฮะ ส่วนฝั่งสีเขียวก็มี Terror Drone อยู่นะฮะ ทำ stun เรียบร้อยครับ Stingray เข้ามาแล้วนะ ยิงเลยครับเฮ้ย เป็น Seagull ลอยฟ้า ตูมเรียบร้อยครับผม ไม่รอด แล้วตรงนี้ว่าไงฮะ ทหารเกณฑ์ โอ้แตกแน่นอน แล้วฝั่งสีน้ำเงินเขาจะเล่นอะไรครับเนี่ยเขาไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะ มีแต่ทหารที่ประจำอยู่ในตึกในบ้านนะฮะ ต้องดึงมาใช้งานก่อนนะเนี่ย แล้วประเด็นคือฝั่งสีน้ำเงิน เอ้ย ฝั่งสีเขียวเขาเล่นสติงเรย์ด้วยนะ สีน้ำเงินบอกไม่ไหวเลยครับ ถ้าจะเล่นแบบนี้นี่ <laughs> ยังไงก็สู้ไม่ได้นะ โอ้โห แพ้ในเวลาประมาณสองนาทีครึ่งนะ เรียบร้อยครับผม อือหือ โอ้โห แล้วคุณดูจำนวน unit นะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินนี่คือนำมาตลอดเลยนะ แล้วก็มาจบที่นี่นะ โอ้โห นี่แหละครับความน่ากลัวของกองทัพโซเวียตนะ ถ้าหากว่าเขาได้ขึ้น ท่าเรือตั้งแต่แรกๆนะ อืม คุณแทบจะกันไม่ได้เลยนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับ สรุปคุณสี่เก้าสองห้าหนึ่งชนะไปด้วยคะแนนสามต่อหนึ่งนะฮะ อ่า จริงๆเนี่ย อ่า คู่นี้จะเล่นกันห้าเกม แต่ว่าอีกเกมหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ save replay มานะฮะ ก็คือ อ่า มันจะเป็นคะแนนสามสอง จริงๆอ่ะ ฝั่งสีเขียวจะได้สาม แล้วสีน้ำเงินจะได้สองนะ แต่ก็อย่างที่บอกคืออีกคลิปหนึ่งเขาไม่ได้ save replay มาแจกนะฮะ นั่นแหละครับ แต่เอาง่ายๆก็คือคุณสี่เก้าสองห้าก็เป็นผู้ชนะนะ สามารถเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ต่อไปนะครับผม อ่า ก็ยินดีด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันในรอบชิงต่อไปเลยนะฮะ ว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในอีเวนต์นี้นะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ